ว่าด้วยเรื่องขนมจีนน้ำยา มื้อนี้ไปโรงเรียนสายก็ไปซอยคน รถคนเบิดน้ำมัน พอมาเบิ่งเจ้าของน้ำมันก็เบิด <laughs> ช่วงสิ้นเดือนเด้ ว่าจั่งใดได้เติมหลายบ่ได้ดอก ครูสาวโทรมาว่าเจ้าอยู่ไส ไปเอาเอกสารร้านถ่ายเอกสารแหน่ แวะเอาให้เพิ่น จอดเอาเอกสารให้เพิ่น พอมาถึงโรงเรียนครูอ้อยก็ว่าเจ้าต้องซอยคนเด้ยาย คนดีสีหนองแอต้องซอยคน ขนมเส้นที่ลืมก็กลับไปเอา <laughs> เรียบร้อย พอมาเห็นพ่อนักการ เอ้า อิหยังน้อบาดนี้ เฮ็ดอิหยังน้อ ก็เกิดความสงสัย ก็ย่างไปส่อลาวบาดนี้ ไปเบิ่งลาวเฮ็ด ว่าลาวเฮ็ดอิหยัง ส่อแล้ว ส่อได้ดังใจก็กลับขึ้นไปเฮ็ดงาน เฮ็ดงานเสร็จแล้วก็ลงไปเบิ่งครูสาวใจดีเฮ็ดน้ำขนมจีน ครูสาวคนนี้ลาวเป็นคนที่เฮ็ดอาหารแซ่บๆ มักเฮ็ดกับข้าวให้หมู่ ส่วนขิงข่าตะไคร้นั่นคืออภิธนาการจากครูอ้อย ครูสาวใจดีอีกคนหนึ่ง นี่ก็คือเบื้องหลังของครูอ้อย จักหอบอีหยังแหน่ ครูแต่ละคนจะหอบแบบนี้ล่ะ กะซั้นมันบ่พอเด้ มันขาดมันเกิน <laughs> น้ำขนมทรงแซ่บเด้ เอามา เฮามาปรุงกันอีกรอบ เอาใส่ ใส่ ใส่ผงชูรส เท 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 ยาย เอาเติมน้ำ นั่น ขนมเส้นที่ออกมาก็น่ากินน่ารับประทาน ข้อยซัดไปตั้งบักหลาย ภาคบ่ายก็กิจกรรมลูกเสือเปิดกอง แล้วก็พานักเรียนบำเพ็ญประโยชน์ ลูกเฮาจะได้เฮ็ดแปลงปลูกผัก ดีก็คือนักเรียนจะได้เรียนรู้การปลูกผัก ดูแลผักจนกว่าผักจะใหญ่